โอ้ยเพื่อนมาเจ้าตังดน ซื้อขนมหวาน
เอาเอาหม้อแกง
กี่ชิ้น
ขายจังไดล่ะ
หม้อแกงกับสังขยา
ชิ้นละห้าบาทครับลูกพี่
ชิ้นละห้าบาทหมดทุกอย่าง
ครับผมของเม็ดเม็ดละบาท
อันนี้เม็ดละบาท
ครับ
นี่เม็ดอะไร
ไหนบังมี่
ซื้อ
ขนุน
เอาขนุนเม็ดละบาท
เอาเท่าไหร่เจ๊
ห้า
เอาเอาอย่างละชิ้นค่ะ
แล้วอันนี้เขาเรียกอะไร
ทองหยอดครับ
ทองหยอดอย่างละห้าเออ
ไหนอันนี้
จ้ะ อันนี้คือสังขยาใช่ไหมคะ
อันนี้อะไร
ครับผม
สังขยา
ใส่ในถุงเดียวกันก็ได้ค่ะ
สังขยา สังขยาข้าวเหนียว
ที่เป็นสี่เหลี่ยมนี่แผ่นละห้าหมด ผมเอาสองอย่างเดียว
อย่างละอย่างละ
อย่างละห้า
อย่างละสิบอย่างละห้า
ฮะ มันเหมือนข้าวเหนียวบ้าบิ่นเลยอะ
ข้าวเหนียวไอ้สังขยาเจ๊เนี่ยเนี่ย
อ๋อมันเป็นข้าวเหนียวข้างบน
ครับผม
โอ้หนูมองเป็นหนูคิดว่าเป็นชิ้นใหญ่
สังขยาไข่อยู่ข้างบนข้างล่างเป็นข้าวเหนียว
นี่อะไรแดงๆเนี่ย
อ๋อ
แดงๆเนี่ยอะไร
ขนมชั้นครับ
เอาอันนี้ห้าบาท
ขนมชั้นนะขนมชั้นด้วยห้า นี่อะไรเขาเรียกอะไร
สาคู
สาคู สาคูก็เม็ดละบาทบ่
ครับเม็ดละบาทครับผม
ห้า พ่อค้าจำได้ปะเนี่ย
ยังจำไม่ได้เลย อ่าได้แล้วครับ
โอนค่ะได้ไหมคะ
ไม่ได้ครับเจ๊
อ๋อไม่มีโอนเดี๋ยวแป๊บนึง
นี่นี่ห้าห้าชิ้น
แล้วอะไรอีก
อันนี้ห้า เขาเรียกอะไรล่ะ
ทองหยอด
ทองหยอดห้าอันนี้สาคูก็ห้า เออ
อ่าได้แล้วครับ เอ้ยเดี๋ยวทอนตังค์แป๊บนึง
อ้าว
ไม่มีแล้วค่ะมีใบเดียว
เรียกว่าคิวผมแล้ว แล้วนั่นอะไรล่ะนี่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 
วุ้นกะทิ
วุ้นกะทิห้าเอาวันนี้กินของหวาน
โอ้น้าหนักหวานเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> สุดยอด
ไม่ได้กินเป็นอาทิตย์เลย
เป็นที่ยี่ห้า
จ้ะนี่ค่ะ
หิวของหวาน
หนูก็ไม่แผ่วนะคะของน้าไปสองอย่างยังไม่หมดเลย
นี่นี่อะไรพริกกับกินกับสาคูใช่ไหมเนี่ย
ใช่
เจ็ดสิบห้าครับค่ะต้อง
เออ พริกกับอันนี้มันกินกับผัก
ค่ะ
อ๋อไม่ได้ยื่นให้แล้วก็อะไรอีกครับเอาบอกมา
สลัด อันนี้ห้า สาคูห้า งั้นทองหยอด เอาไปแล้ว
แล้วก็อะไรอีกครับ
ขายอย่างละห้าหมดเลยเนาะ แล้วนั่นก็เรียกอะไร
วุ้น
วุ้นห้า แล้วนี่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  ห้า ขนมชั้นหรือขนมอะไรก็เรียก
นมชั้นนมชั้น
เออห้าครบแล้ว อย่างละห้าหมดเลยนะเออพ่อค้ารถพ่วง
ได้แล้วครับ
เพิ่งออกมาใช่ไหมเนี่ยบ่ายสามนี่ กลับก็สองทุ่มเลยเนาะ
โอ้ยกำหนดไม่ได้ขายของนี่
มาขายทุกวันเหรอคะ
<laughs>
มาทุกวันครับผม
ขยันจังเลย แล้วตอนเย็นไปขายไหนคะเนี่ย
อ้อมไป นู่นไปโรงเรียนออกไปนู่นไปโพกลางเข้าเป๊ปซี่
อืม
ออกไปสามกับเที่ยงคืน
ตาม ไปตามไอ้สายเราครับเจ๊
เท่าไหร่
ยี่สิบห้าบาทครับ
โอ้ยผมว่านึกว่า จะสี่สิบยี่สิบห้าบาทอิ่มไปแล้วเนี่ย
เช็คดู
ขนมรถพ่วงหวานๆครับขนมหวาน
อ่าได้แล้วครับ
เออ